เอา
เอาพึ่ง
กลับกลับเพียกลับ
พึ่ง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 ไปเนี่ยพึ่งไม้พึ่งไม้น้องเต่าไหลน้องเต่าไหลอืมใจเย็นๆน้องใจเย็นๆ
กลับอ่า อ่า เอางาไม้เลี้ยวเพีย ครบเลิกแล้ว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ โอเคครับ กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านกันด้วย ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องจ่าเอี้ยง Ch.2 นะครับเพื่อนๆ ก็ฝากพวกมึงกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กูด้วยนะครับ มาเพื่อนๆวันนี้เราเล่นเกมนี้กันนะครับ ก็คือเกม Phoenix ของค่าย PGSLOT หลังจากเล่นในรอบที่แล้วโอ้โหเพื่อนๆ โคตรติดใจเลยนะเออจ่ายแพงมากๆอีกหนึ่งเกมเลยนะครับเพื่อนๆเออแต่ก็ข้อเสียก็มีนะ free game แม่งตั้งห้าตัวกว่าจะได้ free game นะครับเพื่อนๆแต่ไม่เป็นไรแต่อาการแตกหนักกูก็ยอมนะครับเพื่อนๆอ่ะก็ก่อนที่เราจะเข้าเล่นเกมนะครับ ก็ฝากในกลุ่ม Lucky Time กันหน่อย กลุ่ม Lucky Time คืออะไรก็เป็นกลุ่มพูดคุยนะครับแลกเปลี่ยนเทคนิคอะไรประมาณนี้ เหมือนใครเล่นเกมไหนแตกมาเขาก็จะมาแชร์กันนะครับเพื่อนๆเราจะได้ตามเล่นได้ถือเป็นเรื่องดีมากๆเลย แต่หลักๆนะครับจะมีสมาชิกแจ้งเกมแตกวันละหกรอบนะครับเพื่อนๆพวกมึงปั่นได้ทั้งวันทั้งคืนอย่างแน่นอน แต่มันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ของแบบนี้มีได้มีเสียเป็นเรื่องธรรมดาเลย ถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลยนะครับ มาทุนมาห้าร้อยเล่นแบบเบาๆกันบ้างนะครับ เล่นในรอบที่แล้วโอ้โหแตกหนักโคตรหนักเลยพวกมึง เออ อืม รอบแล้วก็ได้ยกนะ นี่ อืม ขยับ bet ดูไหม ฮึบ bet ห้า ขยับ bet ดูนะ เจ อืมถ้วยทองถ้วยทองนี่สัญลักษณ์ตัวแพงทุกเกมเลยนะ เออ เกมมัว ไอเสือ ไอหนูทองนะครับเพื่อนๆ อ่า พายันสี่สิบห้า อืม สิบหก ฮึบ ยกสิบห้า เฮ้ย จะหมดแล้วร้อยหนึ่ง ทุนน้อยๆประมาณ เอ้า โอ้โห ฟรีเกมมาแจมเลย สิบสองหมุนนะ ไข่ห้าตัวนะครับเพื่อน หรือว่าไข่ห้าใบนั่นเอง อ๋อ ไม่จ่าย เอ้า อุ้ย ได้ฟรีด้วย โอ้โห ยี่สิบเอ็ดหมุนมึงมึง โอ้แล้วไม่ต้องลุ้นเลยมาทีเดียว มาคูณห้า ข้อดีฟีนิกซ์นะครับ ตัวคูณขยับให้ด้วย อ่า ขยับไปเรื่อยนะครับ โดยไม่ต้องรอตัวจ่าย โอ้โห ขาดอีกใบหนึ่งไม่งั้นฟรีเกมอีกรอบหนึ่ง คิวยี่สิบ แต่ตอนนี้แทบไม่จ่ายเลยไอ้ห่าเอ้ย ฟีนิกซ์ เฮ้ย สิบสองหมุน ว้าวไปเยอะเลย เอาถ้วยทอง ดอกนี้คูณสิบสองว่าไง โอ้โห ถ้วยทองเรียงเป็นตับเลย ซุปเปอร์เก้าร้อยเออ จ่ายให้มั่งไงฮะ ก่อนหน้านี้ว่าวไป เจ็ดแปดหมุนนะครับเพื่อนๆ ไม่จ่ายเลย อืม โอเค โอเคมาอีกแล้วเฮ้ยอย่ามาบ่อยเฮ้ยตัวอื่นนะ เฮ้ยอย่าบอกว่า จ่ายแค่นี้แล้วนิ่งนะ สิบเก้าแล้วโอ้โหคูณยังสวยเลย เอ้ยสะอึกหนึ่งที คูณยี่สิบ เอ้าตัวนี้อะไรวะหยกใช่ไหมเออสองร้อยสิบโอ้ยแต่เสียดายพวกมึง ไม่ค่อยจ่ายเลยที่ผ่านๆมานะ โอเค ร้อยหกสิบห้า สองหมุนโอ้โหถ้วยทองขาดช่องแรกหมุนสุดท้าย โอ้ หมุนซะเยอะนะครับยี่สิบสี่หมุนหนึ่งพันห้าร้อยสิบเจ็ดแต่แม่งเอ้ยไม่ค่อยจ่ายเลย ไม่เป็นไร โอ้โหขาดอีกประมาณเก้าสิบนะครบ สองพัน นะครับเพื่อนอืมเดี๋ยวนี้ห้าสิบสอง ลุยต่ออีกนิดนึงนะครับเพื่อนๆ อืมถ้วยทองดอกนี้อะไรสองร้อยยี่สิบห้า โอ้ย โอ้ถ้วยทองอืมอีกดอกนึงสองร้อยสิบโอ้โห เอา มาอีกไหมมาอีกชุดดิ อืมยกร้อยห้าสิบ ยี่สิบสองผมตั้งเป้าไม่เกิน สองพัน นะพวกมึงนะช่วงนี้ พี จี แข่งโป๊กเลย โอ้ยเริ่มนิ่งแล้วนะครับเพื่อนๆ <coughs> ในช่อง ซี เอช นะครับเพื่อนๆโดนแดกสองครั้งรวดเลย เกมอะไรวะเกมเซอร์คัสดีไลท์สวนสนุกแล้วก็ เอ่อ เกมอะไรวะ ลืมไปแล้วนะครับ <laughs> โอ้เกมใหม่เกมแข่งรถนะครับเพื่อนๆช่วงนี้ พี จี แข่งนะครับ วันนี้เข้าฟรีนะครับเพื่อนแล้วก็จ่ายฟรีในฟรีนะเสียดายไม่ค่อยได้จ่ายแต่เราก็ได้บวกมานะครับวันนี้ทุนห้าร้อยตอนนี้ สองพัน แล้ว หลังจากเคาะรอบนอกนะครับ สองสาม ดอก เมืองแม่งจะดูดกลับนะครับเพื่อนๆเราไม่เสี่ยงดีกว่านะครับอย่างน้อยก็บวกกำไรมาแล้วนะอย่างที่ผมบอกนะครับสล็อตจ่ายประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าเต็มที่แล้วถอยได้ถอยนะครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวค่อยจัดเต็มในรอบหน้านะครับรอบนี้ถอนก่อนนะครับพันห้าอ่ะก็ฝากเพื่อนกดติดตามด้วยว่าคลิปหน้าผมจะลงเกมอะไรก่อนจากไปก็เหมือนเดิมนะครับก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์กันด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ